สวัสดีเช้าวันพฤหัสค่ะ ถ้าเห็นของเยอะตรงเนี้ยไม่ต้องตกใจเพราะว่า กำลังเตรียมของ ให้เจ้านาย เพราะว่าเจ้านายอยากจะกินผัดไทย อยากจะกินสเต๊ะ เราก็เตรียมให้เขาขอมาเราก็จัดไป แล้ววันนี้ค่อนข้างจะยุ่งด้วยค่ะ มีซักผ้า มีเตรียมของ มีหลายอย่างอะเนาะ ก็มาดูกัน แต่ว่าไม่เคยหนีงานอยู่แล้วนะคะ สู้ใจขาดเลย ที่เห็นพวกนี้ป้าเตรียมเนื้อไว้สำหรับทำเป็นเนื้อสเต๊ะ เพราะว่าทุกครั้งเราทำไปเป็นไก่สเต๊ะ ตอนนี้ก็เลยอยากจะทำเป็นเนื้อมั่งนะคะ แล้วก็เตรียมน้ำอาจาดเตรียมของทุกอย่างก็ค่อนข้างจะรกหน่อยนึงค่ะ ทุกอย่างมันวุ่นวายนะคะ ของไทยมันจุกจิกจุกจิกมีของเยอะมากเลย อย่างเช่นถั่วเราก็ต้องปั่นเตรียมไว้ น้ำมะนาวเราก็บีบเตรียมไว้ น้ำตาลน้ำปลาคือเราจะใส่กล่องไว้เตรียมทุกอย่างคือจะได้ไม่ลืมค่ะ แล้วไปดูหลังบ้าน ตอนนี้มาถึงหลังบ้านละ ได้ยินไหมคะ เครื่องปั่นยังไม่เสร็จ วันนี้มีผ้าซักทั้งหมด4กองนี่เหลือกองนี้เป็นกองสุดท้ายนะคะ กองนึงยังอยู่ในนี้ กองที่2เสร็จเรียบร้อยแล้วกำลังจะพับค่ะ ตอนนี้ก็เลยรกไปหมดทุกมุมเลยเนาะ ปลอกหมอนยายป้าออกมาซักอาทิตย์ละครั้งค่ะ แต่ว่าไม่ได้รีดนะ เมื่อก่อนเคยรีดแต่ตอนนี้ไม่รีดแล้ว โอเค อันนี้เสร็จแล้ว อันนี้ซักผ้าขาวค่ะ ก็มีน้ำยาซักผ้าขาวต่างหากนะคะ แล้วก็ใส่ คอล แล้วก็ น้ำยาปรับผ้านุ่มค่ะ เสร็จเรียบร้อย เปิดเครื่องได้ อันนี้ป้าใช้ เอานานเลยค่ะ 71 นาทีเนาะ เพราะว่ามันเป็นผ้าขาว เรียบร้อย เจ้าเมกะเห่าไม่เลิกเลย ไปเข้าครัวต่อค่ะ โอเค เนื้อสเต็กก็หมักเสร็จแล้วค่ะ ปิดได้ เดินมาดูห้องนี้เสร็จแล้วยังเอ่ย เสร็จแล้วผ้ากองสุดท้าย ทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เสร็จค่ะ นี่ก็วิ่งอยู่สองห้องนี่แหละนะ <laughs> มุมนี้เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วค่ะ ไปแล้วออกไปดูห้องครัวต่อเดี๋ยวจะเอาห้องครัวให้เสร็จเลยค่ะ ตอนนี้ป้าเก็บล้างทุกอย่างเกือบเรียบร้อยแล้วค่ะ ทุกอย่างก็จัดไว้ในถุงนี้เลยนะ น้ำปลามะนาว ทุกอย่างอ้าวตายลืมกระเทียม ลืมกระเทียมอย่างหนึ่งเดี๋ยวต้องสับกระเทียมทิ้งไว้ค่ะโอเคไม่เป็นไร เอาเข้าตู้เย็นก่อน ถุงเสื้อยายนะเนี่ยมันง่ายดี เวลาไปแล้วก็แบกอย่างนี้เลย ตู้เย็นวันนี้ค่อนข้างจะรกหน่อยเนอะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาลุงเขาจะเป็นคนคุกป้าก็เป็นคนเตรียม <laughs> นี่แหละค่ะง่ายดีเนาะลุงซื้อของมาให้ สั่งไปเพราะว่าของมันมีไม่ครบนะฮะ ก็เลยได้มาเยอะแยะเลยน้ำมะขามกะทิ เส้นผัดไทยเพราะพรุ่งนี้จะทำผัดไทยด้วย แล้วนี่ก็คือน้ำสเต๊กของป้า Ann ต้องรอให้สีมันสวยก่อนนะคะสักต้องแตกมันสักหน่อยนึงมันถึงจะดูสวยค่ะ แล้วก็อันนี้คืออาจารย์ของป้าสีจัดจ้านดีไหม เอาหน้าตาสวยไว้ก่อนค่ะแล้วก็กระเทียมสับไว้สำหรับผัดไทยค่ะ มีอะไรอีกอ่ะ ได้พนักงานคนใหม่มาล้างจานค่ะ
อย่าเพิ่งถ่ายผมยุ่งอยู่
<laughs> ผมหล่อมากค่ะ โอเคแล้วนี่ก็คือน้ำสเต๊กของป้าเนาะ ป้าว่าของป้าอร่อยนะ แต่ของคนอื่นป้ายังไม่รู้เพราะยังไม่ได้ชิม โอ้ยค่อยยังชั่วค่อยดูโล่งหน่อยเสร็จหมดแล้วค่ะ คู่หูของลุงเนี่ย ไปเดินไป พามาดูสวนหย่อมน้อยๆเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเปลี่ยนใหม่แล้วค่ะพรุ่งนี้จะซื้อผักมาใส่ใหม่ละ พรุ่งนี้จะไปช้อปปิ้งกันค่ะ ยังไม่รู้ว่าจะเอาอะไรมาใส่ แต่ว่าเป็นผักของไทยๆดีที่สุดเพราะว่าเราเป็นคนไทยนะคะ ไปลุงกลับบ้านได้ละ <laughs> ให้ลุงกลับบ้านละ วันนี้ตีกอล์ฟเสร็จนะก็ขนของมาซื้อของมาให้ พรุ่งนี้จะได้ตีใหม่อีกหนึ่งรอบใช่ไหม <laughs> จะได้ไม่ต้องรีบมา
พรุ่งนี้มีก็ไปทำธุระให้ลูกชาย
โอ้ทำธุระให้ลูกชายใช่แล้ว โอเคไปได้ละปะ อ่ะคุยกับนกเหรอ ไหนอ่ะ อ๋ออยู่นี่ ลุงก็คุยกับนก นกเขาค่ะนกเขา เห็นไหมเห็นไหม มันร้องกลับมาไหม
ร้องค่ะตอนแรกมันมอง
เออใช่ได้ยินเสียงร้อง ไปละกลับได้ละ ลุงอยู่แล้วงานไม่เสร็จ หลายโมงแล้วค่ะยายยังไม่ได้เปลี่ยนชุดนอนเลย
อืม
<laughs> โอเคเข้าบ้าน ให้ดูนกค่ะ เห็นไหม สีเดียวเลยสีเดียวกับต้นฟาร์มเลย กกไข่อยู่ไม่รู้ว่าลูกโตแล้วยังเนาะ
มันมีลูกป่ะล่ะ
มองไม่เห็นเลย
ถ้าลูกมันบินไปแล้วเนี่ยมันกกไข่
เออนี่อันใหม่มั้งเนาะ เข้าบ้านได้สักทีแดดยังแจ๋อยู่เลยเนาะตอนนี้ทุ่มหนึ่งแล้วค่ะทุ่มหนึ่งแล้วนะ ยายยังไม่ได้ขึ้นเตียงนอนเลย <laughs> ลุงก็เพื่อนเยอะปล่อยคุยไปก่อน
อืม อากาศสบาย
อากาศสบาย
อันนั้นวิ่งแล้วเหรอ
วิ่งแล้ว เขาซ่อมให้หมด แล้วบอกว่าตรงนี้รั่วก็ซ่อมแล้วยังไม่ซ่อมมั้งแต่เขาทำงานเร็ว
มันเก่ง อืม
ไม่อู้ คลิปนี้จบแค่นี้นะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย